บ้านเนี่ยเป็นที่อยู่เป็นสมบัติอยู่ชาตินี้แต่วัดเนี่ยเป็นสมบัติชาติหน้าที่เรามาทำบุญสร้างวัดเนี่ยเป็นสมบัติทุกชาติที่เรามาขุดบ่อก่อศาลาสร้างกุฏิวิหารทำถนนหนทางทำความดีเนี่ยมันติดไปในทุกชาติมันเป็นชาติหน้าชาติต่อไปให้ผลชาตินี้เลยความสุขสงบไม่ใช่ว่าสูญเปล่ามันจะเป็นปัจจัยนิสัยของเรา ทุกชาติแต่บ้านเรือนเนี่ยเราจะมีบ้านใหญ่โตแค่ไหนมีทรัพย์สมบัติถาวรมั่นคงในแผ่นดินนี้เท่าไหร่ชี้ไปตรงไหนก็เป็นดินของเราชี้ไปไหนก็บ้านเราชี้ไปตรงไหนก็ทรัพย์สมบัติเราก็ไม่ใช่ของเราเมื่อเราหมดลมเมื่อไหร่ก็รู้เมื่อนั้นว่าไม่ใช่ของเราที่ตอนที่ยังมีลมก็ยังเป็นของเราแต่พอหมดลมนั้นเราจะชี้ไม่ได้ว่าเป็นของเราเป็นของคนอื่นไปแล้วลูกก็ไม่ใช่ลูกเราผัวก็ไม่ใช่ผัวเราเมียก็ไม่ใช่เมียเราพอหมดลมแล้วไม่ใช่ของเราหมดของเราก็ต้องเอาไปได้สิไม่ได้บ้านช่องเดินทางก็ไม่มีความหมายสำหรับคนหมดลมแต่ตอนก่อนหมดลมเนี่ยเราต้องรู้จักตัวเองไว้ก่อนว่าเราจะทำอะไรไว้เป็นที่พึ่งทางใจเราที่จะเป็นรองรับอารมณ์ของเราตอนที่จะหมดลมตอนที่เราหายใจไม่ออกตอนที่เราหายใจว่าสุดท้ายแล้วนะสุดท้ายชีวิตของเราเดินมาจบแล้ววันนี้วันนี้จบแล้ววันนี้ฉันจะลาโลกแล้ววันนี้ฉันจะอยู่กับใครไม่ได้แล้วฉันจะดูหน้าใครไม่ได้แล้ว
ยังอยู่ตรงตรงตรงซอกแขนเลย พอ
ใครฉันจะฟังอะไรไม่ได้แล้วทุกอย่างปิดประตูหมดแล้วถึงจะอยากอยู่ต่อไปก็หมดแล้ว ธาตุทั้งหลายเสื่อมหมดแล้ว เราจะต้องไปวันนี้แน่นอนในเวลานี้ ไม่ข้ามคืนนี้ไม่ข้ามวันนี้ฉันจะต้องไปจากลูกหลานจากบ้านเรือนจากทรัพย์สมบัติที่เราคิดว่าของเรา จากร่างกายที่เราคิดของเราเนี่ย มาต้องหลายปีแล้วเนี่ย จนจิตเราก็จะต้องทำใจคนละอย่างว่าเออไปแล้วนะสมบัติภายนอกเอาไปไม่ได้จริงๆเลย ไอ้ที่เราหลงหลงว่ามันเป็นของเราไม่ใช่ของเราซะแล้ว เราจะต้องไปจากโลกนี้ ไปสู่โลกหน้าซึ่งมืดเหลือเกิน ยังมองไม่เห็นเลยว่าที่อยู่เราที่ไหน เป็นอะไรกันแน่เป็นเปรตหรือเป็นอสุรกายหรือเป็นสัตว์เดรัจฉานหรือไปเป็นเทวดาชั้นใด จะไปตรงไหน ยังมองไม่ออก ยังบอกไม่ถูก น่าสะพรึงกลัวสำหรับคนที่จะหมดลมคิดว่าจะไปแล้วไปไม่ถูกและไม่จะไปที่ไหน วาระอันนี้เป็นธรรมะที่ทุกคนจะต้องสัมผัส ช้าและเร็วก็ต้องสัมผัส สัมผัสได้เท่ากัน ถ้าไม่คิดมันก็ต้องคิดสักวันหนึ่งก็ต้องคิด ถ้าไม่อยากเจอไม่อยากเห็นมันก็ต้องเจอเห็นเพราะเรื่องชีวิตมันเป็นเรื่องดำเนินต่อไป เพราะมันมีความเสื่อม มีความไม่เที่ยง ในขันธ์ห้าอันนี้ มีความเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกวันทุกเวลาแต่เราไม่ได้เจ้าเฝ้ามองดูพุทธเจ้าเห็นตอนอายุยี่สิบเก้าปีเห็นมรณานุสติเห็นการเกิดเป็นทุกข์อย่างยิ่งใหญ่ของลูกผู้หญิงกับลูกเห็นความชราภาพเป็นทุกข์ทรมานเห็นความเจ็บเป็นการเจ็บปวดอย่าง ไม่มีทางหลีกเลี่ยง ทุกข์ทรมานเห็นความตายเป็นของเศร้าสลดหดหู่ใจที่จากโลกนี้ไปไม่มีใคร เลี้ยวแลน่ากลัวเหลือเกินต้องไปอยู่ในป่าช้าคนเดียว พระเจ้าทรงตรัสรู้อย่างนี้เริ่มต้นจากเห็นตรงนี้ก่อนเมื่อก่อนพระเจ้าก็เพลิดเพลินสนุกสนานอยู่กับ ภรรยามเหสีกับบริวาร แต่พอมาเห็นเทวทูตทั้งสี่เห็น เกิดแก่เจ็บตายก็สะพรึงกลัวขนลุกขนชันว่าเราจะต้องไปจากตรงนี้ จะต้องไปจากหลุมของความแก่เกิดแก่เจ็บตายที่เราจะไม่ตกหลุมตรงนี้อีก หลุมก็คือความหลงความอยาก เราจะต้องมาตายอีกหรือเราจะต้องมาแก่อีกหรือ เราจะมาเจ็บอีกหรือเราต้องมาพลัดพรากจากของรักอีกหรือก็กลายเป็นคนที่ไม่ได้สมบูรณ์ไม่สมหวังสักชาติเดียว เพราะมันจะต้องมีการตายจากกันมีการพลัดพรากจากของรัก เพราะมีความเสื่อมเป็นที่ตั้ง พุทธเจ้าเห็นความไม่เที่ยงเท่านั้นพุทธเจ้าก็ทรงออกบวช แสวงหาอมฤตธรรมธรรมที่ไม่กลัว ธรรมที่อยู่เหนือหัวใจตรงนี้ธรรมที่อยู่เหนือความคิดตรงนี้ธรรมที่อยู่เหนือนิวรณ์คือไม่ฟุ้งซ่านและธรรมที่อยู่เหนือความเกิด ก็คือไม่ทุกข์ในความเกิดไม่ปรุงแต่งแล้ว ไม่แก่แล้วไม่เจ็บแล้วไม่เจ็บไม่ตายแล้วคือไม่ทุกข์เรื่องเกิดแก่เจ็บตาย เมื่อคิดถึงก็เรา ถึงนิพพานแล้วจิตก็ว่างที่จะไม่มากังวลเรื่องอย่างนี้แล้ว ถือว่าเป็นชาติสุดท้ายที่พระเจ้าสร้างบารมีมาสมบูรณ์ พระองค์ก็ทรงเห็นว่าถ้ารู้แค่คนเดียวไปแล้วก็โลกนี้ก็ไม่รู้ต่อไป พระองค์ก็ทรงสอนสาวกสาวกซึ่งเป็น ผู้มีปัญญาที่จะเข้าใจเรื่อง อริยสัจเรื่องธรรมที่ดับทุกข์อันนี้ธรรมที่เข้าใจปัญหาแก้ปัญหานี้ ซึ่งมันค้างค้างคาอยู่ทุกคน ไม่มีใครสลัดหลุดได้จากทุกข์ทั้งปวงนี้พระองค์ก็ทรงสอนปัญจวัคคีย์เลย เลือกหาคนมีปัญญา เลือกคุยกับคนมีปัญญาคนโง่ก็ไม่คุย คุยกับคนโง่ก็มาทะเลาะกัน มาขัดแย้งหัวใจกันมาโต้แย้งกันเพราะเรื่องจริงก็กลายเป็นเรื่องโต้แย้งไปเรื่องดีก็กลายเป็นเรื่องไม่ดีไปพระองค์ก็ทรงเลือกคนเลย คือนี่เรื่องการเกิดแก่เจ็บตายพระพุทธเจ้าทรงเห็นว่า ความดีเนี่ยมันไม่ใช่ทำชาติเดียวแล้วพอก็ต้องสะสมเรื่องเกิดแก่ตายไม่ไม่ใช่เรื่องไม่มีจริงมันเรื่องมีจริงอันนี้เราค้นหาความจิตของเราไม่พบเท่านั้นเอง เราค้นหาวิญญาณเราไม่พบเพราะทุกคนเรานี่มีวิญญาณหกอยู่ แต่เราค้นหาวิญญาณเราไม่พบเราก็เลยหลงอยู่เราหลงอยู่ในวิญญาณทั้งหกนี้ เมื่อเราค้นไม่หาไม่พบเราก็ไม่เชื่อว่าบุญบาปมีจริงสวรรค์นรกมีจริง เราก็เลิกละไม่ได้ แต่ถ้าเราค้นหาวิญญาณหกเมื่อไรพบวิญญาณหกเหลือวิญญาณหนึ่ง รู้รู้รู้จิตรู้เจตสิกรู้วิญญาณของเราแล้ว เราก็จะกลับใจเป็นคนที่สร้างบุญกุศลได้เพียงพอ จึงจะนำบุญกุศลไปสู่มนุษย์สมบัติสวรรค์สมบัติ นิพพานสมบัติได้ฉะนั้นเกิดมาชาตินี้พบพุทธศาสนาแล้ว ก็ต้องเลิกกัน นะอย่าไปกินเหล้าเมายา อย่าไปเข้าบ่อนการพนัน เพราะว่าความตายนี่คอยอยู่ข้างหน้าถ้าไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องกลับไปลำบากยังไงก็ตักบาตรทำบุญจะได้เจริญอย่างน้อยถ้าไม่มีพระก็ดูแลพ่อแม่ก็ยังดีเพราะพ่อแม่นี่เป็นพระอรหันต์ของเราหรือว่า เราสงเคราะห์ญาติ เป็นคนสงเคราะห์ญาติก็ได้มีอะไรก็แบ่งสรรปันส่วนกันเป็นคนมีเมตตาเป็นคนให้อภัยเกื้อกูลซึ่งกันและกันนี่ก็จะอยู่เย็นเป็นสุขบุญกุศลก็จะมีถือจะไม่ได้ทำบุญกับพระแต่ก็ขอให้สงเคราะห์ญาติอย่าเป็นคนใจดำอย่าเป็นคน ขี้งกจะเป็นคนขี้ตนี จงเป็นคนที่มี สังคมเป็นคนที่เป็นผู้ให้บ้าง ให้ทุกคนมีความสุขคือพยายามคิดยังไงว่าเราเกิดมาเนี่ยทำไงจะช่วยญาติให้มีความสุขทุกคนให้มีความสุขจะไม่